สิบเรื่องต้องตรวจเช็คก่อนรับรถใหม่นะครับมีอะไรบ้างนะครับข้อหนึ่งนะครับก็คือต้องตรวจเช็คนะครับความเรียบร้อยของตัวรถนะครับอ่าเรื่องความสะอาดริ้วรอยอันนี้ต้องเช็คเลยนะครับถ้ามีตรงไหนต้องรีบบอกกันเลย อ่าข้อสองนะครับก็คือตรวจเช็คอุปกรณ์ของแถมต่างๆนะครับว่าถูกต้องนะครับตามตกลงกันไหมนะครับอย่างคันนี้ก็จะมีสเกิร์ตนะครับรอบคันนะนี่ล้อแม็ก กันสาดติดฟิล์มนะครับสปอยเลอร์หลัง มาครบเลยเห็นไหมครับนี่เราติดตั้งให้ ครบถ้วนตามรายการเลย ข้อสามนะครับตัวนี้ก็ต้องตรวจเช็คระบบต่างๆของตัวรถนะครับว่าใช้งานดีไหมนะครับอ่าทั้งระบบเครื่องเสียงนะครับระบบไฟนะครับที่ปัดน้ำฝนต่างๆทุกอย่างต้องทำงานเป็นปกตินะครับ ข้อสี่นะครับก็คือตรวจเช็คห้องเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่น้ำที่ปัดน้ำฝนน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ทุกอย่างต้องอยู่ในระดับที่ปกตินะครับอันนี้เราตรวจเช็คให้อย่างดีเลยครับผม ข้อห้านะครับก็คือตรวจเช็คอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับว่าอยู่ตรงไหนเวลามีเหตุฉุกเฉินจะได้อุ่นใจนะครับอย่างแต่รุ่นก็จะอยู่ที่ต่างที่กันไป ถ้าเป็นของ Attrage นะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับเปิดด้านท้ายขึ้นมานี่อยู่ตรงนี้เลย อ่าข้อหกแล้วนะครับข้อหกก็คือตรวจเช็คค่าใช้จ่ายที่อยู่ในใบรับรถนะครับว่าถูกต้องตามที่ตกลงกันหรือเปล่านะครับหรือตามในใบจองหรือเปล่านะเช็คดีๆด้วยนะครับผม ต่อไปคือข้อเจ็ดนะครับข้อเจ็ดก็คือตรวจเช็คแคมเปญพิเศษและค่างวดนะครับว่าลงรหัสแคมเปญถูกต้องหรือเปล่านะอันนี้ต้องให้ทางเซลล์หรือเจ้าหน้าที่เป็นคนเช็คให้นะครับอย่างตอนนี้นะครับก็จะมีแคมเปญพิเศษเช่นแคมเปญดอกเบี้ยต่ำนะครับหรือแคมเปญแพ็กเกจห้าปีดูแลดีถึงใจนะแคมเปญช่วยผ่อนนะครับแต่ละอันจะมีรหัสแคมเปญเฉพาะแต่ละตัวอยู่นะต้องเช็คดีๆนะครับ อ่าต่อไปเป็นข้อแปดนะครับข้อแปดก็คือตรวจเช็คความคุ้มครองของประกันนะครับว่าคุ้มครองเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับเริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนคุ้มครองอะไรแล้วบ้างนะครับรวมถึง ทุนคุ้มครองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตรวจเช็คให้ดีนะครับ ข้อที่เก้านะครับก็คือตรวจเช็คเอกสารต่างๆครับที่เราจะได้รับกลับนะครับว่าจะได้รับกลับอะไรบ้างนะครับก็เช่นใบเสร็จเงินดาวน์นะครับใบเสร็จมัดจำป้ายแดง ใบนะครับใบรับรถนะใบสรุปการขายนะครับและคู่มือรถนะครับตัวนี้ต้องได้ครบนะครับ ข้อสุดท้ายข้อสิบนะครับก็คือเช็คสภาพร่างกายของเรานิดนึงนะครับหรือเรามีใบขับขี่แล้วหรือยังนะครับในกรณีที่ ไม่มีใบขับขี่หรือไม่พร้อมนะครับจริงๆเรามีบริการเอารถไปส่งให้ได้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงส่งให้ถึงที่นะครับปลอดภัยแน่นอนนี่คือสิบข้อนะครับที่เราต้องตรวจเช็คก่อนรับรถนะครับก็ไม่ยากนะครับแต่ถ้ามาหาผมก๊อปปี้ซูนะครับสิบข้อนี้ไม่ต้องห่วงเพราะทางเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจโปรดีติดต่อได้ที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ